มาต่อกันที่คลิปที่ ห้า นะครับ เตา ไพโรไลซิสนะครับ ต่อเตาเตาตอทดลองเผาครั้งที่สอง ตอนนี้หกโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้แก๊สเริ่มติดเต็มที่นะครับ คือแก๊สติดไฟแก๊สจากห้องอบมันติดไฟเต็มที่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูว่าลักษณะเป็นยังไง ลักษณะเบื้องต้นเนี่ยจะเห็น เห็นความสว่างไสวเห็นนะผมชี้ให้ดูนะครับเนี่ย เห็นฐานพวกนี้ไหมครับเนี่ยผมชี้เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย ถ้าแก๊สติดเต็มที่พวกนี้มันจะสว่างไสวเลยเห็นไหมเนี่ย มันเหมือน เกิดความสว่างไสวขึ้นภายในนะ enlightenment เลยแหละ <laughs> แต่ว่า เตาที่เราออกแบบเนี่ยมันทำให้เห็นง่ายกว่านั้นเห็นไหมเห็นเปลวไหมครับ เห็นไหม นี่ครับ แก๊สติดไฟ มันติดตอน สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เสมอไปด้วยจริงๆขึ้นมา สี่ร้อยห้าสิบ ยังไม่ติด ไปสักระยะหนึ่งค่อยติด นี่ยังจับหลักไม่ได้ ใครบอกใครไปคือแต่ก่อนเคยเข้าใจว่า เวลาเผาถ่านที่ไฟมันไม่ไปสัมผัสกับฟืนเนี่ยมันน่าจะ เรียบเนาะหมายความว่าอุณหภูมิข้างในมันน่าจะ น่าจะค่อนข้างเอ่อเรียบราบรื่นคงตัวคงที่อะไรเงี้ย แต่ความจริงไม่ใช่เลยครับไม่ใช่เลย อุณหภูมิข้างในนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวินาทีที่แก๊สติดนะครับอุณหภูมิมันลดฮวบเลย เห็นแก๊สไหมครับนี่ สีใสๆนั่น ส่วนหนึ่งมันพุ่งเข้าไปแต่อีกส่วนหนึ่งมันทำให้ห้องเผาของเรามันสว่างไสวไปด้วย เชื้อไฟ เนี่ยครับ เนี่ย ไปดูอุณหภูมิกันครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ อุณหภูมิข้างล่างอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เองเห็นไหมครับ สี่ร้อยห้าสิบ หกสิบ อุณหภูมิบนข้างบนอยู่ที่ สี่ร้อยสาม เนี่ยมันแกว่งเห็นไหมครับมันสวิงมากเลยอ่ะ มันแกว่งมากๆอ่ะ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ดูกราฟก็รู้ครับเห็นไหมครับ ไอ้จุดที่จุดเนี้ยเห็นไหมครับจุดเนี้ย นี่คือจุดที่แก๊สเริ่มติดเห็นไหมครับพอแก๊สติดปั๊บผมเห็นเปลวเนี่ย อุณหภูมิมันดิ่งลงเลยมันเหมือนกับมันคายความร้อนออกมาจากในเตา ในเตาอบนะครับ แล้วก็ถ้าดูให้ดีนี่อันนี้คือข้อมูลที่ท่านอาจารย์ไพรัตน์เขียนซอฟต์แวร์เนี่ยมันมันเฉลี่ยแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยขนาดเฉลี่ยแล้วมันยังสวิงขนาดนี้เลย อ่าชิลเนี่ยโอเคเลยนะครับ เนี่ยหนาหนาสิบเซนแล้วก็เนี่ยผมจับอย่างนี้ได้เลยอุ่นๆ ไม่ร้อนมากเหมือนแต่ก่อนนี้ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าอุณหภูมิที่เราได้ในในการเผาวันเนี้ยสูงสุดเนี่ยมันน่าจะ เห็นเห็น เห็นอะไรบางอย่างว่า ไอ้ที่โพสต์กันทางคลิปกันมากมายเนี่ยว่าอุณหภูมิมันสูงมากถึงเก้าร้อยเนี่ยมันใช่หรือเปล่านะครับ สำหรับเตาแบบไพโรไลซิส ท่านที่สนใจก็ติดตามต่อกันแล้วกันนะครับ